แทงรัวๆแทงรัวๆ
Yeah
เฮ้ย
ลูน่าซิตี้เว้ยสัตว์
เฮ้ยขอโทษลุง ลูกเอ้ยพี่บูขอโทษ
I'm a Luna พวกกูคือ
เออ
real one On the ไฟ M พวกกูเป็นชอบเกมพวก
ได้สี่คิว
enemy เดียวกูจะน็อกเอง I'm a Luna ซอนและพวกกูคือชอบเกม
ลบลบลบ จิ้ม
I'm a Luna พวกกูคือ real one On the ไฟ
ขอขอ ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย
M พวกกูเป็นชอบเกมพวก enemy เดียวกูจะน็อกเอง
ที่แม่งหลบกู
I'm a Luna ซอนและพวกกูคือชอบเกม
โอ้โหกูน้อย
bitch จ้องมันสั้นในถิ่นกูบอกเลยกูไม่ให้ค่านอกจากเรื่องแซะพวกมึงทำเคี้ยอะไรกันได้
โอ้ยเหี้ย ไม้เบนไม้เบนยังไงวะ
เอ้ย
บ้าง อยากจะวัดไอ้สัตว์กูบอกให้มึงนั้นงัดมาหมัดกูคลาสสิกเสยหน้าเป็นสัตว์คางบอสกูคืออากวงและ
จังหวะเดียวป้อมเลยนะเว้ยเมื่อกี้
ไม้ภูเราไม้ภู
กูมากับปอปี้สาวในรูน่าเขาบอกว่าเขาอยากฟอพี่ให้เธอเรียกว่าชอติ้งแล้วมึงมันต่างระดับไอ้สัตว์อย่าคิดจะเข้ามันน็อกพี่เยี่ย
อะไรทำอะไรกัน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 เออเออลุง
บอยกูอากวงบอกไปแล้วว่าเลียวจริง ตอนกูรวมตัวมันเหมือนเทียบของเรียวคิงมึงอย่าคิดที่จะแซะมึงอย่าคิดที่จะแน่จะคิดอะไรแต่กูไม่คิดที่จะแพ้พวกกระจอกอย่าพูดมากไอ้สัตว์
I'm a Luna พวกกูคือ real one On the ไฟ M พวกกูเป็นชอบเกมพวก enemy เดียวกูจะน็อกเอง
ไอ้เหี้ยนี่คือพวก
I'm a Luna ซอนและพวกกูคือชอบเกม I'm a Luna พวกกูคือ
โอ้ โหหกคิวเอง
real one On the ไฟ M พวกกูเป็นชอบเกม
เกือบเกิน
พี่บู
พวก enemy เดียวกูจะน็อกเอง I'm a Luna ซอน
ขอเสียบหน่อยพี่บู
อ๋อ yeah
และพวกกูคือชอบเกม bitch
yeah คิดที่จะเก่งกูบอกเลยว่าอย่าใฝ่ต่ำหมัดกูรัวจัดไอสัตว์ทำให้พวกมึงต้องไข่สั่นคุยมึง
โอเค
ดอสเหรอมึงไงไอ้สัส
มันยอดแย่ฮาวที่รู้น่ะกูบอกเลยไม่รอดแน่ก็เพราะว่ามึงมันยอดเท่ากับ
กูเปลี่ยนอาวุธยังไง
กดเลขเนี่ยเอาข้างล่างมาใส่
อากงเหมือนพวกมึงมาผิดโชว์หมัดกูหนักจริงทำให้พวกมึงต้องติดลมหมัดกูแบบว่าคมจิบให้พวกมึงและทนอีกและกูไม่อยากใช้หมัดและสัตว์เดี๋ยวเอาส้นตีนเข้าไปถีบโชว์คุย
เฮ้ยเชเชกูไม่ได้คิวเลยสัตว์คิวไม่ออกเลย เอ้ากูแทงเขาแต่กูตาย กูแทงแค่ด้วย
ไม้กอล์ฟมันดีไหมวะ
มีดมันจ้วงเดียวนะเว้ย
สองทีตายด้วย
อุ้ยอุ้ย
I'm a Luna พวกกูคือ real one On the ไฟ
โดนเดียว
M พวกกูเป็นชอบเกมพวก enemy เดียวกูจะน็อกเอง
ลงเลยได้ลงลงลงใจเย็นลง
I'm a Luna ซอนและพวกกูคือชอบเกม I'm a Luna พวกกูคือ real one On the ไฟ M พวกกูเป็นชอบเกมพวก enemy เดียวกูจะน็อกเอง I'm a Luna ซอนและพวกกูคือชอบเกม bitch
ไปเล่นปากฉลามหน่อยครับ
เอ้ย เกิน
I'm a Luna พวกกูคือ real one On the ไฟ
เฮ้ยใครสามสิบสองคิวแล้ววะ
M พวกกูเป็นชอบเกมพวก enemy เดียวกูจะน็อกเอง
ภูกูเห็นมึงรุมโดนรุมอยู่กูไปช่วย
I'm a Luna ซอนและพวกกู
แตกเลยสัตว์
ลุงเดี๋ยวผมช่วย
คือชอบเกม I'm a Luna พวกกูคือ real one
แค่ปลาฉลามกูมามาเกิดอีกแล้วไอ้สัตว์เกือบ
On the ไฟ M พวกกูเป็นชอบเกมพวก enemy เดียวกูจะน็อกเอง I'm a Luna ซอนและพวกกูคือชอบเกม
เป็นมีดอะ
bitch
แตกแตกกูได้ละหกคิวคิว โอ้โหมันไม่ติดรีโมท
มึงกูรู้นะตอนนี้กู on the rock กูเชนจากเงินไปทองตอนนี้กูขึ้นไป
ได้ได้ลุง
on the top ถ้ามึงอยู่ไม่ได้แสดงว่าพวกมึงมันป๊อดและเมืองกูมีแต่คิงแต่มึงมันโลกระจอกมึงกูรู้นะตอนนี้กู
สวยลุงสวย
on the rock กูเชนจากเงินไปทองตอนนี้กูขึ้นไป
แทงเขาแต่กูตาย
on the top ถ้ามึงอยู่ไม่ได้แสดงว่าพวกมึงมันป๊อดและเมืองกูมีแต่คิงแต่มึงมันโลกระจอกลูน่า I'm a real one yeah สาวๆที่เข้ามาอากวงพร้อมไปเมืองกูโคตรจะดีไม่มีดีเลยถ้าพวกมึงไม่อยากตีเดียวแชมป์กูตีเอง
ไอ้เหี้ย กบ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  อุ๊ย
I'm a ride all ride อยู่
เอ้ยเอ้ย
อย่าโดนชี้
again วันนี้กูนับเองไอ้เชี่ยมันอยู่ในแบงค์รถประเทศกูแม่งโคตรโคตรจะแรงถ้ามึงอยากจะแซงไปเอารถพร้อมกูแซง yeah เชี่ย skill มึงโคตรกระจอกอย่าคิดมาสู้กับลูน่าถ้าพวกกู
อ้า แล้วหลบได้โดนเขา ไอ้เหี้ยที่คิวเราสิบแปดคิวแม่งคิวอะไรวะบ้าคิวเลย
ไม่แทงแรงว่ะ
เอาจริงมีตัวไหนเอากับกูบ้างถ้ามาเป็นห้าวไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนกูฆ่าถ้ามึงอยากแก้แค้นไอ้เชี่ยกูอยู่ในลูน่า
เชื่อบังคับเปิดก่อนเลยแทงแม่งโดนเขาเปิด
อยู่ที่ลูน่าดูที่กูพามถ้าพวกมึงนั้นคิดจะปนระวังไอสัตว์โดนกูฆ่าอยู่ที่ลูน่าและเมืองกู season two กูไม่รู้บ้านใครแต่ลูน่านั้นบ้านกูและกูมากับอากงสาวๆกูแบบว่าพาควงไม่ต้องทำทรงมาจำมองมึงโดนกูจับมาจองจำโลเพคือจำลองให้พวกคุณมาลองกันและเซิร์ฟของกูแม่งโคตรจะดีมีคุณเหมือนมีทองคำอยู่กับพี่มาเป็นแอดมินที่สาวสวยใครก็รู้ดีว่าพี่เขานั้นขาวหมวยและมึงโดนกูจากการกูไล่มึงกลับ
เออ โอ้โห
กูสิบเอ็ดคิวเอง
ไปจับปลาไม่ต้องมาโปรกูมีโปรแกรมมาดักทางและเซิร์ฟของกูนั้นเป็นโคตรสนุกแต่เข้ามาถ้าพวกมึงนั้นอยากมันเมืองกูพร้อมแล้วและพวกมึงนั้นพร้อมยังตะโกนไป
โอ้แปดคิวเองโอ้ ย
ขอเสียบหน่อย
สุดเสียงว่าลูน่านะพร้อมกัน
ขอเสียบหน่อย
luna city เพราะเราคือพี่น้องกัน
มึงกูรู้นะตอนนี้กู
เสียบ
on the rock กูเชนจากเงินไปทองตอนนี้กูขึ้นไป
เสียบ
on the top ถ้ามึงอยู่ไม่ได้แสดงว่าพวกมึงมันป๊อดและเมืองกูมีแต่คิงแต่มึงมันโลกระจอกมึงกูรู้นะตอนนี้กู
ไอ้ โดนลุม
on the rock กูเชนจากเงินไปทองตอนนี้กูขึ้นไป on the top ถ้ามึงอยู่ไม่ได้แสดงว่าพวกมึงมันป๊อดและเมืองกูมีแต่คิงแต่มึงมันโลกระจอก
ไอ้เหี้ยกูแทงเขาก่อนนะกูตายวะงงว่ะ โอ้โห สามดอก เออ
ล่วง
อย่ามาลงที่กู
กูสิบสี่คิวแล้ว
มันต้องแทงจากด้านข้าง
เฮีย ทีเดียวเลยมาลองไม้เบสดิ
อืมอืม น็อกน็อกไอสัตว์เอ้ย ไปฉลามนี่มันจะยากเหมือนกัน
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม
อืมเอามึงตีกันนั่นแหละ กูไม่น่าเข้ามากลางวงเลย
skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหา ก่อนที่ตะวันจะลาลับกำเนิดชักนมให้ขึ้นมาฉายแสงบุรุษที่ไม่เคยแพ้พ่ายถึงแม้ว่ากายมีหลายแผลศัตรูต้องยอมจำนนคงไม่มีใครที่จะมาหารกล้ากูสู้ด้วยความทนงและจะไม่ยอมให้ใครมา
จ้าบเลยอ่ะแทงเลย
ไว้ลุง
หยามหน้าเลือดของมาเฟียมันไหลเวียนในตัวกูร้อยเปอร์เซ็นต์กูใช้ชีวิตแบบแก๊งสเตอร์ไม่คิดจะออกหรือนอกประเด็นยอมตายซะดีกว่าอยู่และกูไม่ได้เป็น
อุ้ย
no one กูยอมหักไม่ยอมงอสิ่งที่กูจอมมันคือบัลลังก์สิ่งที่กูซื่อมึงตาม
หลบหลบตบหัวแตก
ลุงยา
ไม่ทันก่อนที่จะหมดหนทางแก้ตอนชักนมกำลังจะมามึงคงคำนับตรงกลางแจ้งและหมัดกูไม่มีการแลกเพราะมันคือกูเป็นฝ่ายที่ฆ่าหนึ่งเดียวที่ยืนอยู่กลางแท่นยังคงเป็นกูคือฝ่าย
โอ้ ลุงกูเห็น
แทงกันได้ฝั่งนั้น
ที่ล่าถ้ามึงไม่ตายก็อัมพาตถ้าพลาดมาเจอกับ
เออ
อ้อ
ชักนมฝีมือที่แบบว่าเท่าเทียมไม่เห็นจะมีเลยสักคนที่ตามหามาอยู่ตลอดจะ
ตายสอง
โอ้เอาเอาเลยลุงไอ้ที่เป็นกูด้วย
แต่กระจอกที่เข้ามาตีซีพวกมึงยังคงละ
ตายสาม
แทงครับ
อ่อนจัดมันผิดถนัดสำหรับคดีชักนม
เลย
skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม
กูสิบเจ็ดคิวแล้ว
step กูยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเรียกเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม
เอ้ยชมพู
skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่า
ไม้น้องไม่ไหวแทงกู แทง
เดี๋ยว
ชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเรียกเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหาและไฟในใจกูเล่าร้อนมันไม่มีใครที่จะมาดับได้กูคือ
ถ้าแทงอย่างนั้นหลังคาไหม หมายถึงไม้ หลังคา
star ใน FiveM ใครปอนละปักกูพร้อมจะจัดให้ไม่มีคำว่าปลานี่มึงโดนกูซัดอยู่กลาง
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
อยู่หลังคา
สนามและไม้เบสกูไม่ถนัดกูงัดขมับด้วยปากฉลามต่อให้พวกมึงยืน
แตกสอง แตกสอง
เวลาความเร็ว
กันสามแล้วห้าวหาญให้ได้ตลอดกูมาเฟียด้วยกรรมพันธุ์แต่มึงมันแค่นักเลงกระจอกและระบบ
น่าจะหมดแล้วเหรอ
สองนาทีเอ้ยเหลือสี่โอ้
กูนอกระบอบถ้ามึงทุกคนต้องยอมรับว่าชักนมกูเสียไม่ได้พวกกูกี่ตีนมึงลองนับมึงกลับไปนั่งดู Pornhub เพราะมึง
สองร้อยวิอ่ะ โอ้ เติมร้อย
กูยี่สิบเอ็ดคิว
ไม่เหมาะกับ Warzone ในวงการของ จี ที เอกูเหมือนระเบิดที่ลอยโยนพวกมึงโดนกู
ไอ้เหี้ยกูสิบเอ็ดคิว
control กูล้างสมองมึงด้วยสนับมือมึงกลัวจนตัวสั่นตอนชักนมกำลังจะจับปืนกูไม่จับมือพวกลูกกระจอกมึงโดนกูจับซ้อมเมือง
ลุงมันตบกันไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ที่พวกมึงอยู่อันมีพวกกูที่ตามไปดักล้อมและลูกน้องมึงบางคนมันอาจจะหายไปเดี๋ยวกูส่งคืนแบบขาดอากาศและนี่กูชักนม
โอ้ นี่ไงเรา นี่ไงเรา ลุงยา
skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเรียกเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเรียกเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม
นี่แน่ นี่แน่ กูตีว่าวไอ้เหี้ย
กูไหมกูดีกว่าไอ้เหี้ย เอ้ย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 
Kill them all fucking all fame พวกมึง
ลุง ช่วยแล้ว
you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนพวกกูโลเปนะมา
แตกหนึ่ง เฮ้ยยังไม่แตก แตกหนึ่งพุ่ม
kill them all fucking all fame พวกมึง
พุ่มเอา
you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนสมิธไม่ให้ด่ากูเลยแรปโชว์ flex พวกกู skirt skirt โชว์เด็กโชว์เด็กดูที่ข้อมือ Rolex Rolex พวกกู make money กูชอบ rack so rack พวกกูโลเป come back to the game กูเป็นตำนานก็ล็อกไฟเอ็มทางที่พวกมึงกูยังมองไม่เห็นกูอยู่บนฟ้าพวกกู sit my plane พวกกู work hard play hard ไฟเฟงกูไม่เอามันมึงดูนิ้วขาพวกกูอาสามา
แตกแตกไหม แตก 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 ใกล้ๆทีเดียว
smoke weed โอ จี ของอเมริกาที่ยาสักดีกูเป็น จี ที อาร์ come with me กูยินดีปรีดา ตามกูให้ทันพวกมึงไม่มีทางถ้าไม่มีโชว์ก็ต้องปาฏิหาริย์พวกกูคนไทยแต่
กูต่อยแบบหมัดล็อกเลยอะทำแบบหมัดล็อกเลย
feel แคนาดาพวกกู sip lean อยู่เป็นซุปเปอร์คาร์สัตว์เต็มตีนอ่ะพันแรงมาเมียงมองตามมากูเห็นคาตาชีอาคาให้กูฉีดยาชามันกูรุนแรงยิ่งกว่าไทสันปาดของเลือดสาดยิ่งกว่าในหนังพวกมึงสับตีนแตกยิ่งกว่าไบรอันกูสูบเลือดเหมือนแวมไพร์มึงแค่ไลคันสมิธบอกกูว่าพวกมึง
เจ็ดคิวอะ อ่ะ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  ไอ้นี่ คิดว่ายงชุนจะสู้ไม้เบสกูได้
local พวกกู sip lean แต่มึงโกโก้พี่ดุยกับสกอตเดินลงจากแรมโบกลาดยิงมันไอซิกระโพวกมึงตายคาตีนโทรเรียกหมอมาเก็บศพมันทีพวกกูโลเปสไล่ความปานีจำชื่อกูไว้โล
เดี๋ยวคนดูก่อน ไม่ได้เก่ง
พี อี ซีคอดำกับฟินเวอร์พวกกู
อุ้ยภู
bling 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 พวกมึงต้องคำนับอย่ามาตุกติกเดี๋ยวมึงโดนสนับมีเวลาให้มึงหนึ่งถึงสามจุดหมายเป็นกูพร้อมเข้าปะทะตอนกูเดินผ่านพวกมึงต้องคำนับอย่ามาตุกติกเดี๋ยวมึงโดนสนับมีเวลาให้มึงหนึ่งถึงสามจุดหมายเป็นกูพร้อมเข้าปะทะพวกกูโลเปนะมา
ที่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอเค จวก จวก
kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนพวกกูโลเปนะมา kill them all fucking all fame พวกมึง
จวก
you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู
จวก จวก
on flex กูมีเงินเป็นฟอนสมิธไม่ให้ด่ากูเลยแรปโชว์
จวก จวก จวกปัดคอจวก
flex พวกกู skirt skirt โชว์เด็กโชว์เด็กดูที่ข้อมือ
จวกปัดคอ
Rolex Rolex พวกกู
จวก
make money กูชอบ rack so rack พวกกูโลเป come back to the game กูเป็นตำนานก็ล็อกไฟเอ็มทางที่พวกมึงกูยังมองไม่เห็นกูอยู่บนฟ้าพวกกู sit my plane หมัดกูหนักจริงยิ่งกว่าเหล็กกล้ากูเป็นครูบามึงแค่เด็กสร้าง
กระจอก
มากันชุดเต็มมึงถอยไปเจ็ดเก้าเจอกันใน
กระจอก
war zone ระวังจะโดนกูเด็ดหน้าสู้กูสีดำแม่งก็จะคลาสสิก
กระจอกเลยอ่ะ เฮ้ยลุงลุง
โว้โลโก้จะกราฟิกสนับกูไทยเทพวกมึงแค่พลาสติกแต่ใครอยากจะลองของพวกมึงก็มาดินอนแล้วสิกับหมูหยองแม่งเฟรสสัตว์ฮุกซ้ายฮุกขวาทำมึงเรดาวเน็บปืนข้างเอวพวกมึงเกดาวอย่ามาทำตัวเก่าใน
ลุงเอาเลยลุง มันจะหมดเวลาแล้ว
station พวกกูโลเปสแก๊งไหนก็มาเหอะพวกกู no fake ดอสั่งกันนอตันพวกมึงลองเช็คบางเวบอกว่าพวกมึง
เหลือเวลายี่สิบวิยี่สิบวิ
low ถ้าใครคิดว่าของจริงมึงก็ลองดูโลเปสยงชุนหนึ่งในตองอูถ้ายังไม่ถึงร้อยศพอย่ามาสอนกูกูมาปังมาวัดอย่ามาหอนสู้กิจวัตรประจำวันไม่ธรรมดาสาวสาวกรีดตอนกูแจกกาชาพวกมึงเลียนแบบแต่ไม่มีราคาแก๊งไหนคิดว่าเจ๋งให้มัดรวมกันมาโว้
ขอสัก
ตอนกูเดินผ่านพวกมึงต้องคำนับอย่ามาตุกติกเดี๋ยวมึงโดนสนับมีเวลาให้มึงหนึ่งถึงสามจุดหมายเป็นกูพร้อมเข้าปะทะตอนกูเดิน พวกมึงต้องคำนับอย่ามาตุกติกเดี๋ยวมึงโดนสนับมีเวลาให้มึงหนึ่งถึงสามจุดหมายเป็นกูพร้อมเข้าปะทะพวกกูลงไปนะมา
ไอ้เหี้ยกูสามสิบเอ็ดคิวเอง
kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู
ของที่เราหายเลย
on flex กูมีเงินเป็นฟอนพวกกูลงไปนะมา kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนสมิธไม่ให้ด่ากูเลยแรปโชว์ flex พวกกู
อ๋อ ขอดอน
skirt skirt โชว์เด็กโชว์เด็กดูที่ข้อมือ
เฮ้ยได้ของคืนนี่หว่า
Rolex Rolex พวกกู make money กูชอบ rack so rack พวกกูลงไป come back to the game กูเป็นตำนานก็อลอไฟเอ็มทางที่พวกมึงกูยังมองไม่เห็นกูอยู่บนฟ้าพวก